สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะ แนวทางวันพุธจ้ายี่สิบสี่เดือนสิบสอง สองห้าหกแปดจ้า สรุปแนวทางวันที่ยี่สิบสามกันก่อนจะสำหรับหุ้นฮั่งเส็ง แนวทางรอบเช้าเด่นหกกับห้า ผลรอบเช้าจะแปดเก้าเก้าสองสองเบิร์นบนเบิร์นล่างเก้าเก้าสองสอง ผ่านไปจะสำหรับรอบเช้าสำหรับรอบบ่ายเด่นหนึ่งกับศูนย์ ผลรอบบ่ายจ้า สี่หนึ่งสี่หกสาม ล่างหกสามผ่านไปจากแนวทางของเรามารอบบ่ายบนสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่มาตรงๆจ้า เน้นผิดโตอีกเนาะเน้นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหามาหนึ่งสี่ เด่นหนึ่งรุดหนึ่งของเฮามาจ้า อันนี้คือผล ฮั่งเส็งที่ยี่สิบสามจ้าแนวทางมารอบบ่าย สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าวันที่ยี่สิบสี่ แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่นศูนย์กับเก้าวิ่งลูด จับคู่ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์หก ศูนย์สามสำหรับเด่นเก้า แปด เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าศูนย์ รอบบ่ายให้เด่นแปดและเจ็ด จับคู่แปดรอบบ่าย แปดเก้า แปดสี่ สอง แปดหนึ่ง สามสำหรับเด่นเจ็ดมนุษย์เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม เจ็ดหนึ่ง สำหรับแนวทางของเราจะรอบบ่ายมื้อนี้เน้น เด่นเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ แปดสี่ แปดสอง รอบเช้าเก้าแปดเก้าสอง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ สำหรับตัวเน้นก็คือตามนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเปลี่ยนแนวทางได้นอกจากบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทาง เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเราจะมีข่าวและก็มีรู้จะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะคอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็ม เช้าบ่ายบนล่างราคาเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้าเอาเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมแนวทางใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ ลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า